มื้อนี้ก็สิย่างเลาะมาหาเก็บผักเนาะค่ะ เบิ่งดูป่าตะไคร้งามบ่ค่ะ ป่าตะไคร้เลาะขอบสระหน่วยนี้งามแฮง งามงามเลยค่ะ เบิ่งแหน่ มาหาเลาะเก็บผักกันเด้อจ้า บัดนี้ผักริมรั้วเด้อค่ะ ผักริมรั้ว เบิ่งแหน่ค่ะ กำลังออกก็มี เบิ่งดู กำลังสิออกหน่วยก็มีนะคะ บักบวบเฮาแหมค่ะ บักบวบกำลังสิเป็นหน่วย ป๊าด บักบวบหน่วยนี้ใหญ่แล้วแหมค่ะนี่ อันหน่วยนี้ หน่วยนี้พอกินแล้วเด้เนาะค่ะเนาะ หน่วยนี้พอเก็บแล้ว ตัดเลยนะคะ นั่นเด้ ตัดแล้วเรียบร้อย ป๊าด หน่วยนี้เบิ่งดูค่ะ มาบ่ทัน แก่แล้วนะคะ เอาไว้ถ้าเอาแนวแล้วเด้อค่ะ หน่วยใหญ่ หน่วยบักใหญ่เลยนะคะ พุ้นน่ะ ป๊าด มีฮอดฮังมดบัดนี้ ค่ะ ป๊าด เบิ่งดูอีกหน่วยหนึ่ง เบิ่งดูค่ะ นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ อย่ามันมาบ่ทันเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรเด้อนี่ บักกะทกรกเขาเอิ้น เสา บักกะทกรก แต่ว่าอยู่บ้านเอิ้นบักสมฮอนะคะ บักสมฮอพะนะ แต่ว่านี่เขาเอิ้นกะทกรกค่ะ ป๊าด ผักริมรั้วแหมค่ะ ป๊าด หลายอยู่เด้ค่ะ แหม เก็บบ่ทัน ป๊าด ต้นนี้ก็ หน่วยนี้ก็แก่แล้ว หน่วยนี้ก็ใหญ่แฮง แก่แล้วคือกัน มาบ่ทันเนาะค่ะ เพี้ยหน่วยนี้ก็แก่เบิดแล้ว โอ้ย กลายเป็นอัน เอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้เบิดแล้วค่ะนี่ โอ้ ผักริมรั้วเฮาก็แก่ไปเบิดแล้ว ป๊าด แต่เสียดายหน่วยนี้ใหญ่แฮงแหมค่ะ พุ้นน่ะ อันนี้ก็แก่แล้ว ผัดบ่ได้แล้ว เพราะว่ามันแก่แฮง เอาไว้ถ้าไปเอาเฮ็ดแนวเนาะค่ะ ฝั่งทางนี้ตะไคร้ดูค่ะ บัดนี้ ป๊าด ตะไคร้เพียงเอิกแล้วแหมค่ะ สิได้มาสางป่าตะไคร้อยู่นะ สางตะไคร้ ใบตะไคร้ออกเนาะค่ะ หาลางเทื่อเป็ดก็มาลักไข่เลาะกอตะไคร้เนาะค่ะ เบิ่งแหน่ ป่าตะไคร้หลายแฮงเนาะค่ะ อันนี้ปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพที่เฮ็ดไว้ สิได้มาออกมาผสมอันนั้นอยู่ เพราะว่าหญ้าท่วมเลาแล้วค่ะ เบิ่งแหน่ บักบวบเนาะค่ะ เก็บบ่ทัน ซุมหน่วยกำลังออกก็มี อันนี้ผักริมรั้วอีหลีเด้อค่ะ ผักริมรั้วจริงๆ เลย นี่ผักริมรั้วเฮาเนาะค่ะ ฉะนั้นพากันปลูกไว้เด้อค่ะ ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน เฮาสิได้กินผักที่ปลอดสารพิษนะคะ เฮาบ่ได้ใส่สารเคมี มันบ่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเจ้าของนะคะเนาะ เฮากินอาหารสะอาดปลอดภัย มันก็มีผลดีต่อสุขภาพเฮาเนาะค่ะเนาะ ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เฮาสามารถปลูกกินเองได้ เฮาก็ปลูกไปนะคะ จั่งข่าตะไคร้จั่งซี้ค่ะ ตะไคร้นี่ปลูกง่ายแฮงนะคะ เสียบไว้หม่องใดก็ติด เนาะค่ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดจั่งซี้ เราใช้ประจำเนาะค่ะ ก็อยากเชิญชวนให้มาปลูกเด้อค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินดีกว่าเราสิไปซื้อนะคะเนาะ เป็นการลดรายจ่ายนะคะ ลดรายจ่ายอย่างดีเลยนะคะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ผู้ใดบ่มีตะไคร้อยากมาขอก็บ่แพงเด้อค่ะ มาเอาโลด